ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ หงเร่งถกคว้าแนวรับดาวรุ่งเซลตาตัดหน้าผี ลิเวอร์พูลเร่งมือเจรจาคว้าตัวสเตฟาน บาสเซติชกองหลังดาวรุ่งของเซลต้า บีโก้มาร่วมทีมให้ได้ก่อนหน้าแมนยูไนเต็ดที่ต้องการตัวเช่นกัน บาเซติชวัยเพียง 16 ปีที่อยู่กับเซลต้า บีโก้มาตั้งแต่อายุ 7 ขวบ ได้รับการจับตามองอย่างมากว่าจะเป็นกองหลังชั้นยอดในอนาคตทำให้ได้รับความสนใจจากทั้งแมนยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลเดลิเมลสื่อในอังกฤษรายงานว่าลิเวอร์พูลต้องการคว้าตัวแนวรับดาวรุ่งมาร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุดก่อนที่กฎการย้ายทีมของผู้เล่นดาวรุ่งจะเปลี่ยนในวันที่ 1 มกราคม ซึ่งมีข้อห้ามในการเซ็นสัญญากับนักเตะอายุต่ำกว่า 18 ปี รายงานข่าวระบุเพิ่มเติมว่าแม้จะได้รับความสนใจจากผีแดงเช่นกันแต่บาสเซติชมีท่าทีต้องการย้ายมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์มากกว่า คล็อปชี้หงส์นำจ่าฝูงคริสต์มาสไม่มีผลเจอร์เก้น คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลเชื่อว่าการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกคงไปตัดสินในเดือนพฤษภาคมนั่นทำให้การยึดบัลลังก์จ่าฝูงในวันคริสต์มาสไม่มีผลใดๆลิเวอร์พูลนำจ่าฝูงก่อนเข้าสู่โปรแกรมบ็อกซิ่งเดย์ด้วยการมี 31 คะแนนจาก 14 นัดทิ้งห่างเลสเตอร์ซิตี้และแมนยูไนเต็ด 4 คะแนนและ 5 คะแนนตามลำดับแต่ผีแดงแข่งน้อยกว่า 1 นัดย้อนไปในฤดูกาล 2018-2019 ลิเวอร์พูลเคยนำจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในวันคริสต์มาสแต่สุดท้ายก็โดนแมนซิตี้ปาดหน้าคว้าแชมป์ก่อนแก้ตัวเป็นแชมป์ได้สำเร็จในฤดูกาลที่แล้วคล็อปกล่าวถึงเรื่องนี้ว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นแชมป์ในเดือนพฤษภาคมโดยอัตโนมัติหากว่าคุณเป็นผู้นำในวันคริสต์มาสมันเป็นตำแหน่งดีที่สุดที่คุณเป็นไปได้ในตอนนี้แต่มันก็เท่านั้นเรายังเล่นไม่ถึงครึ่งของฤดูกาลเลยด้วยซ้ำมันก็โอเคแหละแต่ไม่มีอะไรอย่างอื่น2 ปีก่อนเราก็ไม่ได้เป็นแชมป์หลังจากนำในช่วงคริสต์มาสมันไม่ได้เกี่ยวกับการไม่มีความมุ่งมั่นแต่มันเกี่ยวกับคุณภาพของคู่แข่งและคุณภาพในตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมคล็อปกล่าว เกรสันแนะเอลเลียตอยู่กับแบล็คเบิร์นจนจบฤดูกาลไซมอนเกรสันอดีตนักเตะของแบล็คเบิร์นโรเวอร์สกล่าวว่าเขาต้องการให้ฮาวิเอลเลียตดาวรุ่งที่ถูกยืมตัวมาจากลิเวอร์พูลทีมในศึกพรีเมียร์ลีกค้าแข้งอยู่กับสโมสรต่อไปจนจบฤดูกาลตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค กองหน้าวัย 17 ปีถูกทีมกุหลาบไฟยืมตัวมาใช้งานในถิ่นอีวูดพาร์คและสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจจนมีข่าวว่าเจอร์เก้น คล็อปอาจจะเรียกตัวกลับไป standby ในทีมชุดใหญ่ที่แอนฟิลด์เนื่องจากปัญหาการบาดเจ็บของนักเตะตัวหลักหลายรายอย่างไรก็ตามเกรสันซึ่งเคยลงเล่นให้แบล็กเบิร์นได้เขียนลงในฟุตบอลลีกเปเปอร์คอลัมน์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าผมจะไม่รู้สึกประหลาดใจเลยที่ฮาวิเอลเลียตโดนเรียกตัวกลับไปเล่นให้ลิเวอร์พูลฝีเท้าเขาเหนือกว่าระดับเดอะแชมเปี้ยนชิพไปแล้วและผมก็แน่ใจว่าจะมีสโมสรในระดับพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอขอยืมตัวเขาผมไม่แนะนำให้เขาไปนะฮาวิได้ลงเล่นทุกสัปดาห์และได้ร่วมงานกับ2กุนซือฝีมือเยี่ยมอย่างโทนี่โมเบรและมาร์ควีนัสสำหรับเขาแล้วการได้ลงเล่น 15-20 นัดต่อฤดูกาลในช่วงอายุแค่ 17 ปีมันเป็นการดีต่อการพัฒนาการของเขาการอยู่กับทีมต่อไปในช่วงกลางฤดูกาลมันน่าจะดีกว่าและสามารถเพิ่มชื่อเสียงให้คุณได้มากกว่าการที่จะไปเสี่ยงนั่งบนม้านั่งสำรองให้กับทีมอื่นตั้ง 6 เดือน คล็อป no สน no care มาเน่ปืนฝืด 10 นัดเพิ่งยิงได้ลูกเดียว เจอร์เก้น คล็อปยืนยันว่าเขาไม่รู้และไม่สนใจสถิติการยิงประตูของซาดิโอ มาเน่ที่เพิ่งยิงได้ลูกเดียวในรอบ 10 นัดหลังสุด มาเน่เพิ่งผ่านช่วงที่เขาปืนฝืดทำประตูไม่ได้มา 9 นัดติดในทุกรายการโดยการยิง1จ่าย1ช่วยทีมบุกไปถล่มคริสตัลพาเลซเมื่อวันเสาร์ที่แล้วทว่ากุนซือชาวเยอรมันกลับไม่ทราบถึงเรื่องดังกล่าวแต่อย่างใด ผมไม่รู้มาก่อนเลยนะบอกตามตรงเลยถ้ามาพนันกันว่ามาเน่ยิงไปเท่าไหร่ใน 10 เกมที่ผ่านมาผมคงหมดตัวไปแล้วเพราะแค่ลูกเดียวมันคงเป็นคำตอบสุดท้ายที่ผมเลือกคล็อปกล่าวผมไม่รู้จริงๆว่าเขายิงได้แค่ลูกเดียวก่อนหน้านี้เราพูดกันว่าลิเวอร์พูลมีประตูได้เสียดีที่สุดในลีกหลังจากนั้นผมถึงมารู้ว่าหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดของพวกเราไม่ได้ยิงประตูมาพักใหญ่ๆแล้วว่าแต่ใครสนล่ะเขาโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมจริงๆเขาอยู่ในช่วงฟิตสมบูรณ์ป้องกันได้ยากอย่างน่าเหลือเชื่อหากเขาได้บอลเมื่อไหร่คู่แข่งต้องใช้ตัวประกบ2หรือ3คนฝั่งซ้ายของเขาเป็นจุดเริ่มต้นให้กับหลายอย่างของเราผมไม่กังวลเลยแต่การยิงประตูของพวกเด็กๆมันก็สำคัญมากบ๊อบบี้ชอบมากตอนเขาทำประตูได้เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วพวกเราเคยพูดถึงเรื่องของเขาหลังจากนั้นเขาก็ทำไป 3-4 ประตูเลย เพราะฉะนั้นถ้าซาดิโอกลับมายิงประตูได้อีกผมก็ไม่มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้แล้ว นักเตะสร้างสรรค์เกมฉบับโรแบร์โต ฟีร์มิโนถือว่าเป็นนักเตะคนสำคัญของสโมสรลิเวอร์พูลสำหรับโรแบร์โต ฟีร์มิโนไม่ว่าจะเป็นการสร้างสรรค์เกมหรือการยิงประตูแน่นอนว่าบทบาทกองหน้า false nine ของเขาสามารถแปรเปลี่ยนเป็นประตูของหงส์แดงอย่างมากมายอย่างไรก็ตามการฝ่าฟันของฟีร์มิโนไม่ใช่เรื่องง่ายเลยดาวเตะทีมชาติบราซิลรายนี้ต้องพบกับความยากลำบากสำหรับการเดินทางมาค้าแข้งบนแผ่นดินยุโรปซึ่งเป็นประสบการณ์ที่ท้าทายเขาเป็นอย่างมากเรื่องราวที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนครั้งหนึ่งฟีร์มิโนเคยทดสอบฝีเท้าไม่ผ่านกับโอลิมปิกมาร์เซย์สโมสรดังจากลีกเอิงฝรั่งเศสและครั้งหนึ่งเขาเคยถูกปฏิเสธเข้าทวีปยุโรปด้วยซ้ำไป ย้อนกลับช่วงปี 2008 ถึง 2009 ฟีร์มิโนเริ่มสร้างชื่อกับระบบเยาวชนของฟูกูเอเรนเซ่สโมสรในลีกบ้านเกิดที่บราซิลฝีเท้าของเขาพัฒนาขึ้นตามลำดับจนไปเตะตาแมวมองของโอลิมปิกมาร์เซย์ที่ส่งสารเทียบเชิญไปทดสอบฝีเท้าที่ดินแดนน้ำหอมอีรัสโม ดาเมียนีอดีตผู้อำนวยการของฟิกูเอเรนเซ่สโมสรที่คอยปลุกปั้นและดูแลฟีร์มิโนในช่วงเริ่มแรกของเส้นทางลูกหนังออกมาย้อนความทรงจำเกี่ยวกับการต่อสู้อย่างหนักของลูกศิษย์คนนี้โดยกล่าวว่าในช่วงเวลานั้นสโมสรโอลิมปิกมาร์เซย์ทำการร้องขอมาที่ทีมเราเพื่อปล่อยตัวฟีร์มิโนมาทดสอบฝีเท้าด้วยโดยกินระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ซึ่งเราก็เห็นดีเห็นงามกับความคิดเหล่านั้นการลงมติเห็นชอบของทั้งสองสโมสรผลักดันให้ฟีร์มิโนตัดสินใจเดินทางออกจากบราซิลมุ่งหน้าไปยังฝรั่งเศส อย่างไรก็ตามเขาจำเป็นต้องแวะเปลี่ยนเครื่องที่บาลาคัสสนามบินในกรุงมาดริดสเปนเสียก่อนซึ่งถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาพบกับประสบการณ์ที่เลวร้ายที่ยากต่อการลืมเลือนตามการรายงานข่าวระบุว่าช่วงปี 2009 ชาวบราซิเลียนจำนวนราว 1,902 คนถูกกักตัวที่สนามบินบาราคัสและถูกส่งตัวกลับเนื่องจากการเพิ่มความเข้มงวดในแง่ของผู้อพยพที่ทวีจำนวนมากขึ้นทุกวันจนกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ต้องถูกตรวจสอบและเฝ้าระวังอย่างเคร่งครัด รวมถึงตัวของฟีมิโนที่มีความหวังจะมาสร้างชื่อด้านลูกหนังบนแผ่นดินยุโรปต่างโดนผลกระทบดังกล่าวด้วยเหตุผลหลายปัจจัยทำให้เขาค้นพบแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยก่อนหน้านั้นชาวบราซิเลียนที่เดินทางไปสเปนต้องแสดงหลักฐานจำนวนมากไม่ว่าจะเป็นส่วนของบัตรเครดิตประกันสุขภาพและหลักฐานเรื่องโรงแรมที่พักอย่างไรก็ตามฟีมิโนไม่ได้ตั้งใจไปกรุงมาดริดความต้องการของเขาเพียงแค่อยากจะมาต่อเครื่องอีกทอดเท่านั้นผลสุดท้ายเรื่องราวมาจบลงที่เขาไม่รับอนุญาตให้เดินทางต่อ ดาเมียนี่กล่าวต่อไปว่าเขาพยายามส่งแฟกซ์ที่แสดงรายละเอียดการไปเก็บตัวที่สนามสตาร์ทเวโลโดมเป็นการเพิ่มเติมทว่าเจ้าหน้าที่สนามบินยังไม่มั่นใจนักเพราะมองว่ามันยังเป็นความสุ่มเสี่ยงอยู่ ผลสุดท้ายความหวังของฟีมิโนต้องพังทลายลงไปอย่างน่าเสียดายโดยที่ครอบครัวของเขาอยู่ห่างออกไปกว่า 8,000 ไมล์ นอกจากนี้เขาไม่สามารถพูดภาษาสเปนิชได้เลย ฟีมิโนพยายามโทรหาคุณแม่พร้อมกับร้องไห้ออกมาขณะที่ผู้อำนวยการของฟิกูเอเรนเซ่พยายามโทรไปที่สนามบินบาราคัสเพื่อบอกว่านี่เป็นนักฟุตบอลแต่ไม่มีใครที่จะรับฟังเลยผลสุดท้ายฟีมิโนถูกสนามบินส่งตัวกลับบราซิล กระทั่ง1 เดือนต่อมาโอลิมปิกมาร์เซย์ออกคำเชิญใหม่คราวนี้ฟีมิโนไม่ต้องบินไปเปลี่ยนเครื่องที่ประเทศสเปนอีกแล้วโดยให้บินตรงไปที่ฝรั่งเศสเพื่อเป็นการเลี่ยงปัญหาเดิมที่อาจจะเกิดขึ้นอีก อย่างไรก็ตามการทดสอบฝีเท้าก็ไม่เป็นไปตามที่คาดหวังเอาไว้ฟอร์มของเขายังไม่เข้าที่เข้าทางรวมถึงปัญหาบางอย่างในเรื่องของการปรับตัวทำให้ตลอดช่วงเวลา1 เดือนเขาก็ถูกโอลิมปิกมาร์เซย์ตอบปฏิเสธที่จะรับเข้าร่วมทีมเพราะมองว่าฝีเท้ายังไม่ดีเพียงพอ ฟีมิโนกลับมาเริ่มต้นใหม่กับการเล่นฟุตบอลในบ้านเกิดกับสโมสรฟิกูเอเรนเซ่ก่อนที่พรสวรรค์ของเขาเริ่มพัฒนามากกว่าเดิมนอกจากนี้ดาเมนี่ยังมองว่าเขาคือเด็กหนุ่มที่เปี่ยมด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอแม้ความสามารถของเขาจะสร้างชื่อให้เขากลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างแล้วก็ตามทีในปี 2011 ฟีมิโนเดินทางมาเล่นฟุตบอลอาชีพที่ยุโรปเป็นครั้งแรกในชีวิตกับการเล่นให้ฮอฟเฟนไฮม์สโมสรในบุนเดสลีกาพร้อมกับทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจโดยเขาถือเป็นฟันเฟืองสำคัญช่วยให้สโมสรเล็กๆแห่งนี้จบอันดับเลขตัวเดียวในลีกเมืองเบียร์ก่อนที่เขาจะย้ายมาลิเวอร์พูลในช่วงปี 2015 ด้วยค่าตัวประมาณ 29 ล้านปอนด์พร้อมเก็บเกี่ยวความสำเร็จอย่างมากมายทำลายภาพเด็กหนุ่มที่โดนจับข้อหาพยายามหนีเข้าเมืองและทดสอบฝีเท้าไม่ผ่านไปอย่างสิ้นเชิง อัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะลีกดังยุโรปตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 หรือตลาดช่วงหน้าหนาวกำลังจะเปิดฉากขึ้นในวันที่ 1 มกราคมที่จะถึงนี้ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้ข่าวคราวเรื่องยกย้ายทีมของนักเตะเริ่มกลับมาเข้มข้นอีกครั้งแม้จะเป็นเรื่องยากที่จะเกิดดีลใหญ่ๆในยุคโควิด -19 แบบนี้แต่ก็เชื่อว่าน่าจะมีหลายดีลที่น่าสนใจเกิดขึ้นว่าแล้วเรามาอัปเดตความเคลื่อนไหวในตลาดกันดีกว่าหลังจากที่ห่างหายไปนานหลายเดือน ลิเวอร์พูลมีความสนใจที่จะดึงเอแดร์มิลิเตากองหลังชาวบราซิเลียนของเรอัลมาดริดมาเสริมแนวรับขณะที่แข้งไร้สังกัดอย่างเอเซเกลการายอดีตเซนเตอร์แบ็กบาเลนเซียก็เป็นอีกหนึ่งเป้าหมาย แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปาดหน้าอาเบไลป์ซิกและเอซีมิลานจ่อไปดีลคว้าตัวมอยเซ่ไกเซโดกองกลางดาวรุ่งทีมชาติเอกวาดอร์มาจากอินดิเพนเดนเต้เดลวัลเล่ที่ค่าตัวราว 4.5 ล้านปอนด์ ช่วงเดือนมกราคมนี้ อย่างไรก็ตามเชลซีพร้อมเปิดศึกกับแมนยูไนเต็ดในการชิงตัวมอยเซ่ไกเซโด ขณะที่นิวคาสเซิลยูไนเต็ดก็สนใจแข้งวัย 19 ปีรายนี้เช่นกัน ข่าวจากเดลี่เมล พร้อมกันนั้นปีศาจแดงได้หันไปให้ความสนใจที่เซ็นสัญญากับโดมินิก คาเวิร์ตเลวินกองหน้าคนเก่งของเอเวอร์ตันหลังหมดหวังในรายของเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์ยอดดาวยิงบรูเซียดอร์ทมุนด์แต่เชื่อว่าท็อฟฟี่สีน้ำเงินไม่พร้อมขายในราคาที่ต่ำกว่า 75 ล้านปอนด์ขณะที่กุนซือคาร์โล อันเชลติก็ไม่ต้องการเสียดาวยิงทีมชาติอังกฤษวัย 23 ปีให้ใคร ข่าวจากดีแอตเลติก โอเลกุน่าโซชาผู้จัดการทีมแมนยูไนเต็ดต้องการเสริมทัพในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กช่วงปีหน้าแต่ดาวิดอาราบากองหลังเนื้อหอมบาเยิร์นมิวนิกไม่ใช่แข้งเป้าหมาย ข่าวจากเทเลกราฟ เชลซีพร้อมพิจารณาขายคาลัมฮัสซันโอดอยปีกดาวรุ่งชาวอังกฤษในช่วงเดือนมกราคมนี้ที่ราคา 40 ล้านปอนด์เพราะต้องการลดขนาดขุมกำลังในแนวรุก ข่าวจากเอ็กเพรส นอกจากนี้สิงห์บลูยังหวังระดมทุนมาล่าตัว2แข้งเป้าหมายหลักอย่างเออร์ลิง เบราท์ ฮาแลนด์หัวหอกโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และเดแคนไรซ์กองกลางดาวดังเวสต์แฮมยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลโดยพร้อมที่จะพิจารณาขายทั้งรอสบาร์กลีย์ มาร์กอส อลอนโซ อันโตนิโอ รูดิเกอร์ อันเดรส คริสเตนเซน จอร์จินโย แดนนี่ ดริงวอเตอร์ และวิกเตอร์ โมเสส ข่าวจากเดอะซัน อาร์เซนอลได้ยุติความสนใจในตัวอิสโก้มิดฟิลด์จอมเทคนิคของเรอัลมาดริดเนื่องจากตัวนักเตะต้องการย้ายไปเล่นให้กับสโมสรที่ได้ลุยถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งนั่นอาจจะเป็นยูเวนตุสที่ได้ตัวดาวเตะวัย 28 ปีไปครอบครอง ข่าวจากเดลี่สตาร์ กระนั้นไอ้ปืนใหญ่ยังหวังดึงเวนิซุสจูเนียร์กองหน้าเพื่อนร่วมทีมของอิสโก้มาร่วมทีมแบบสัญญายืมตัวในช่วงเดือนมกราคมนี้ ข่าวจากเดลี่สตาร์ แมนเชสเตอร์ซิตี้และท็อตแนมฮอสเปอร์ต่างกำลังให้ความสนใจในตัวมาเทนเดอรูนมิดฟิลด์ชาวดัตช์ของอตาลันตาโดยเป๊ป กวาร์ดิโอลากุนซือเรือใบสีฟ้าประทับใจฟอร์มของดาวเตะวัย 29 ปีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลที่แล้วส่วนโชเซ่ มูรินโญ่นายใหญ่ไก่ทองกำลังมองหากำลังเสริมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางข่าวจาก 90 Minutes นอกจากนี้เรือใบสีฟ้ายังเล็งสอยริกี้ปูชกองกลางดาวรุ่งบาร์เซโลนามาร่วมก๊วน โดยตัวนักเตะกำลังจะหมดสัญญากับต้นสังกัดหลังจบฤดูกาลนี้แต่อาจจะต้องแย่งชิงกับบาเยิร์นมิวนิกที่อยากได้แข้งวัย 21 ปีเช่นกัน เรอัลมาดริดต้องพบกับความยากลำบากมากขึ้นในการไล่ล่าตัวคิเลียน เอ็มบัปเป้ยอดดาวยิงความเร็วสูงของปารีสแซงต์แชร์กแมงเนื่องจากตัวนักเตะมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับต้นสังกัดภายหลังจากที่กุนซือโทมัส ทูเคิลถูกปลดออกจากตำแหน่งเฮดโค้ชเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาข่าวจากอาร์ส บาร์เซโลนากำลังเจรจาอยู่กับเอมเล่ ออสเติร์กเอเย่นของชโกดานมุสตาฟีกองหลังอาร์เซนอลโดยหวังที่จะคว้าตัวมุสตาฟีมาร่วมก๊วนแบบฟรีๆหลังจบฤดูกาลนี้เมื่อตัวนักเตะหมดสัญญากับต้นสังกัดข่าวจาก 90 Minutes แต่ล่าสุดบาร์เซโลนาได้ปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวเรียบร้อยพร้อมแจ้งว่าภาพที่ออสเติร์กมาที่คัมป์นูนั้นไม่ได้มีอะไรไปมากกว่าการพูดคุยตามมารยาทและสโมสรไม่ได้มีความสนใจในตัวมุสตาฟีแต่อย่างใด ข่าวจากมุนโดเดปอร์ติโบ แอตเลติโกมาดริดหวังที่จะดึงเอลลี่เมตแลนด์ไนแบ็กขวาอาร์เซนอลมาร่วมก๊วนในช่วงเดือนมกราคมนี้แบบสัญญายืมตัว หลังจากที่คีแรนทิปเปียฟูลแบ็กเลือดผู้ดีของทีม ถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือ FA แบนยาว 10 สัปดาห์ โทษฐานแหกกฎการเล่นพนัน ข่าวจากเดลี่เมล ขณะเดียวกันตราหมียังเล็งกระชากตัวมาร์กอส อลอนโซแบ็กซ้ายชาวสเปนิชของเชลซีที่ฤดูกาลนี้กลายเป็นแข้งส่วนเกินในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ นาโปลีอาจจะพิจารณาขายฟาเบียน รูอิสกองกลางชาวสเปนิชที่ราคา 50 ล้านยูโร เนื่องจากการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่หยุดชะงัก ปัจจุบันนักเตะมีสัญญาถึงปี 2023 โดยเชื่อกันว่าสตาร์ทีมชาติสเปนวัย 24 ปีกำลังได้รับความสนใจจากทั้งเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนา ข่าวจากเกาโชแมกาโต เอซีมิลานพร้อมพิจารณาปล่อยตัวเลโอดูอาเต้และมาเตโอโมซักซิโฮสองผู้เล่นกองหลังออกจากทีมช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยแรกจะปล่อยแบบยืมตัว ส่วนรายหลังจะถูกขายขาด หรือไม่ก็ยกเลิกสัญญา เพราะตัวนักเตะกำลังจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ ข่าวจากมิลานนิวส์ สเตฟานโน ปิโอลีเฮดโค้ชเอซีมิลานต้องการให้ฮาคานชาฮานุกรูจอมทัพเลือดไก่งวง ซึ่งกำลังมีข่าวเกี่ยวโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่กับทีมต่อไป โดยตอนนี้สโมสรเริ่มมีการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับตัวนักเตะแล้ว ข่าวจากโก เมาริโซ โปเชตติโนว่าที่กุนซือคนใหม่ของปารีสแซงต์แชร์กแมงมีความสนใจที่จะดึงศิษย์เก่าอย่างเดเล่อัลลีกองกลางท็อตแนมฮอสเปอร์มาร่วมงานกันอีกครั้ง ในถิ่นปาร์คเดอะแพรงแบบสัญญายืมตัว ข่าวจากทอล์กสปอร์ต นอกจากนี้โปเชตติโนยังเล็งอีกหนึ่งอดีตลูกทีมอย่างคริสเตียนเอริกเซนจอมทัพเลือดโคนมของอินเตอร์มิลานด้วยเช่นกัน โดยงูใหญ่พร้อมพิจารณาขายเอริกเซนช่วงเดือนมกราคมนี้ หลังนักเตะเล่นไม่เข้ากับระบบของทีม ข่าวจากตุ๊ตโต้แมกกาโต หากชอบใจคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ